ท่านผู้ชมคะ นวัตกรรม ห้าจี กับพลังงานมันเกี่ยวข้องกันยังไง BCPG เขาจับมือกับ True นะคะ พัฒนา True ห้าจี Intelligent Energy Tech ขับเคลื่อนโซลูชันด้านการบริหารจัดการพลังงานรูปแบบใหม่ด้วยดิจิทัลครบวงจร โดย BCPG จะนำความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจด้านบริหารจัดการพลังงานสะอาด โดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เอ ไอ และ Machine Learning มาผสมผสานความพร้อมของเครือข่าย True ห้าจี เพื่อพัฒนาระบบดิจิทัลครบวงจร ยกระดับบริการด้านพลังงาน สี่จุดศูนย์
Digital Product ของทางด้านพลังงานเนี่ยมันมันขี่อยู่บนอินเทอร์เน็ต True เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำทางด้านนี้นะครับมีเครือข่ายฐานลูกค้านะครับ ที่จะสามารถที่จะ complement ซึ่งกันและกัน โดยการที่จะเป็น channel ในการที่เราจะ market ตัว product ที่เราผลิตขึ้นมา
คุณบัณฑิตบอกว่าความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยให้เกิดการใช้พลังงานในภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม คุ้มค่ามากขึ้น